ไปขายสบู่นี่ให้ให้ก่อนให้ใช้ก่อน
โอ้ยเด้งหน้าเด้งหลังเลย
โยกกันแล้วเฮ้ย
เต้นได้กับเพลง นี่
จักรแลนอยู่ไหนคะ
และ
ถ่ายรูปไปส่งให้อ้วนดูแล้วเร็ว
จักรแลนถ่ายลง TikTok เลยลูก
หมายเลขหนึ่งคุณครูปทุมานะครับ
ต้นคริสต์มาสต้นอะไรเนี่ย
ไม่อยากทำนะดิ ไม่อยากทำ
อ่ะคุณครูมดนะครับจับต่อเลยหมายเลขที่ออก
ไม่อยากท
ออกกันหมดแล้วเหลือฉันคนเดียวรอกันนะ
ห้ามแอบมองนะครับห้ามแอบมอง
อ๋อ
นะ
เออคุณอย่านะคุณอย่า
หมายเลขหก
กลัวพี่ไม่อยากได้ของเอง
หมายเลขหก คุณครูรวง
ำพี่น้องพี่น้อง เอ้ย ผูกจิตเนาะ ผูกจิตแน่นหนา
อนุบาลก็ได้ของกันเองก่อสร้าง
ไม่พ้นเราอ่ะ
คุณครูรวงยกไปก่อนแล้ว
แล้วไปซื้อด้วยกันหรือเปล่า
ฝากซื้อมีคนฝากซื้อ
คุณชอบมันบอกแรกกับเรา
คุณครูรวงมอบให้คุณครู มดใช่ไหมครับ
เออดีแล้วได้กันแล้วได้ได้
นี่ ไม่ได้หลงให้ดอกสามทุ่มสี่ทุ่ม
เยายรวงยังไม่มาเลยคืนเนี้ย
อ่ะคุณครูรวงจับต่อเลย
โป๊ะ
คุณฝน
ยายรวงปุ๊กพี่กูเบอร์ไหน
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
อะไรอะไรเบอร์
มันจะเป็น
คุณรวงจับ
ให้ได้ของกูปุ๊
อะไร
แกบอกอยู่นะว่า
หนึ่งหมายเลข
อยากได้ของมึง
หนึ่งหมายเลข
เบอร์ห้า
ใส่เอวด้วย
เออ
โอ้ยเสา ลุ้นว่ะ
หมายเลข
ไม่ดีแล้ว
เลขสองกับเลขหนึ่งติดกันหมายเลขยี่สิบเอ็ด
ของแกหมายเลขอะไร
หมายเลขยี่สิบเอ็ดของใครเอ่ย
เปลี่ยนครอบครัวแล้ว
ครูนกอี
เออ
ครูจักรี จะเต้นมาก่อน
อยู่นะบอกมา
อ่าคุณนกมอบให้ครูรวงนะครับ
เยอะ เยอะ
เอาเต้นก่อนใส่เอวก่อน